เห็ดเผาะ ยังพอมีนะครับเห็ดเผาะ
เออค่ะแม่นเฮาส่ง10 โลสิเออบ่แม่นเฮาแม่นเฮาขายราคาส่ง10หนึ่งละเฮาไล่พันทุก
ขาย ขายปลีกขายส่งเนาะ
เห็ดเพาะหนังสดได้นี่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นปาดนะ คุณพี่ เอาจักโลเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงโทรหาแมวไม่รับสาย
โทรรถเพราะว่าเฮ็ดนี่อ่อน
เดี๋ยวผมลงมาได้แป๊บนึง
เดี๋ยวเบิ่งเขาตัดหา หนังสด
ดอกง่ายๆกัน
หนังสดนะคะ คุณพี่1,000%ค่ะ ไม่มีตาแต่ตัวนั้นแล้วมันผสมเขาขายตัวนั้นนะอันนี้แหละหนังสดเลยนี่
แป๊บนึงนะ มีอะไรอยู่
ข้างนี้นี่จ้ะ
เห็ดเผาะยังหลายอยู่ครับ น่าจะเป็นเห็ดที่มาจากไอ้ ทางกัมพูชาพุ่นนะครับ มันยังหลาย
เมื่อกัน130ก็ยังกินบ่เบิดอยู่ เห็นว่าอยากได้
โอ้ทะเล
แม่น
โลเท่าไหร่ไหมคะ
107
โลละ170 170เนาะ170 บาทครับ
เลือกเลยบาท
ช่วงนี้ก็เริ่ม อยากหมดแล้วครับ
170
170ครับเห็ดเผาะ ถูก
5 บาท
อย่าง
จ้าจ้า
โลเท่าไหร่จ๊ะ
จ้า
เนี่ยลุงเลยนะก็เป็นวันอาทิตย์เด้อ
จ้าจ้าวันที่ตอนแรกหนูโทรหา
จ้า
แต่วันคาน
บักกิน
เพราะว่าแม่จะเกิดแม่บอกมีแม่ก็บอกว่า
เด้เด้เด้
ยายตอนนี้ป่ะเนี่ย
จ้า40 50 เด้อ
เด้เด้เด้ตั้ง
ข้าวจี่จากประเทศลาวและขนมปังนะครับ
จ้า จ้าจ้า แม่
ไปซักมาละแม่ก็ละแล้วนั้นตัว
มีเส้นมีไข่
จ้า
น้อย
ลูก
จ้าจ้า
บัดนี้
สอนประเภทเป็นงามๆเนาะ
วันอาทิตย์แหละหนูให้คำตอบเพราะวันจันทร์แหละหนูจะซื้อไว้วันจันทร์เด้อตื่นมาวันอังคารหนูจะมาแต่เช้า
จ้า
เพราะวันอาทิตย์ตอนแรกแหละหนูจะโทรสั่งของวันจันทร์แหละได้
ว่าละมือละลง
บ่ได้แก้เลยยายเอ้ย
ว่าแม่มีเท่าลงค่ายแม่ก็เลยโทรเธอว่าใช่ๆเด้อแม่จังได้ลงบัดนี้น่ะ
จะเบิ่งเขาปาด เฮ็ดออกไม่ได้นี่ได้
จ้าจ้า
เกิดว่าแม่ได้ส่งเครื่องอยู่ตลาดก็ดีแต่ว่ามีต้องโฮมเด้อ
จ้าจ้า จ้า
เขาจะคุยกัน
จ้า
ทางต่อเนาะ
ต่อ
บาท20 บาท
เป็นลูก
แล้วก็พ่อมัน
คักเลย
ลูกต่อลูกต่อ
จ้า
ต่อ เออ
มันก็ใหญ่สำนี้แล้ว
แต่ใหญ่กว่านี้ก็เป็นแม่แล้ว
เออในใหญ่กว่านี้เห็นบอกมันคานไปหันเด้
อืม พอได้กินแล้วสามี มีทั้งหน่อเหล้าเนาะครับ โต
เดี๋ยวยายแล้วหนูโทรหา
หน่อไม้ก็แซ่บ
น้องเอ้ย
พอครับ ลูกตึงๆเลย ตัวตึงเลยเนาะ ดูหน่อย
โทรหา จ้า เก้าแล้วมันเป็นที่ดินมันเก้าแล้วมันดับแม่ตาย
มันอย่างน้อยโอ้แมงดาครับ
เออมันเป็นก้าน
ตัวแม่
ตัวละจักบาทแมงดาอันนี้น่ะ
เดือนตัวผู้คอยแน่
3 ตัว
เนียนได้พ่อเอ้ย150 100พอดีโลเด้อ พอดีแล้วเบิ่งกับเดียว ปลาน้ำคลองมาจากฝั่งลาว อะไรเป็นมาตรฐานเลย เด้เบิ่งเอาเด้อดิ เออมาพี่พ่อดึงเข้ามา
เอาเบิ่งดูแล้วมันติดหนาวเนี่ยมันเอาจานไปเลย เอายิบเอา
เออ โล150ตัวนั้นละโลละ100ปลาธรรมชาติเลย บ่มีปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติเบิดสุอัน บ่มีปลา10 บาทจ้า10 บาททุกอย่าง10 บาทเอาไม้20
มุมเด้อครับ
150จับตัวน้อย
แย่งกันซื้อปลาอยู่ครับ ปลาโลละ 100 บาทครับ
ไปท่าไปมาท่าอยู่รถไป
แม่อันนี้แหละเขาเต็งปลาบุเป็นเขาเอาน้ำก้อนเกลือกเลยสีเหลืองมันสิออกแต่ว่าสดเดียว เอาเลยขายแม่ เออโลละ100สดๆเลยแหละ อันนี้แม่ เอาเลยดู
ครับ ปลาเป็นปลาครับ โลละ100ลงละ150ครับ
แม่มือเห็นตรงนี้
มองมะ
เอาอีกบ่ยังหมดโล
แกะเอาจากมอง
8 ขีด 80 บาท
ข้างล่างก็เป็นป่าหรือเป็นน้ำ
แม่นเป็นปลาเจ้าไหนเฮานั่นน่ะ มันจะมีตัวใหญ่
ขายดีกระปลาครับ
จังน้อยเอาอีก
ปลา
ไอ้แน่แม่เด้ลูกไปแน่ตัวใหญ่ เอาได้ เอาโลนึง
ตัวนี้ 230
230 เบิ่งเอาพี่น้องครับ ของอยู่ของกินหลายอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ แต่แม่ค้าจะมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนาะ คนลงไฮ่ลงนาว่า แม่ค้าเลยมาหน่อย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะพี่ดูครับ ครับ แต่ยุ่งชุ่มยุ่งยาว
ซื้อหมื่นมาแล้วมันเขาขายหลายแล้วก็
ปีกปันส่งครับ ถั่วลิสง
พัน
จัก
เขาซื้อพันหมื่นมันก็สุกแล้ว มันสุกแล้วหน่อยอ่อนค่ะ
พันยาวเหรอครับ มันบ่จักพันกับพันยาว มันขัดตักเอาตักเอาครับ บ่ได้แจกเด้อครับ ขายเด้อดิ มันขายได้บักถั่วดิน
ถั่วดินโล 40 บาท
โอ้ โลละ 40 บาท ถั่วลิสง ก็ตะเทหมดนะครับ เทปุ๊บเดี๋ยวตักใส่ถุงเมือเลย หมดแล้วครับ ถั่วลิสงขายดี